สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของราศีกรกฎกัน กรกฎเกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาธาตุน้ำแม่ธาตุมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำราศีเกิด เรามาดูความรักความสัมพันธ์ที่มีประเด็นเป็นปัญหา เฉพาะคนที่มีประเด็นและเป็นปัญหากันในเรื่องราวของความรักสามเศร้าหรือความรักที่ไม่ลงรอยหรือความรักที่มีเรื่องราวนะคะอ่ะขอดูคุณกรกฎหน่อยซิก่อนเข้าไปชมคลิปอาจารย์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ในช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ อ่ะคุณกรกฎ คุณเป็นอย่างไรบ้างความรักของคุณช่วงนี้ หกไม้ แปดเออ <laughs> เก้าเหรียญนะเห็นไหมเก้าถ้วยหกไม้เก้าถ้วยค่ะ หกเหรียญ <laughs> แปดเหรียญ แล้วก็ เก้าเหรียญเออเออขนาดอ่านภาษาไทยแล้วยังมีการหลงหน้าหลงหลังเลย <laughs> ยังไม่ได้แก่ขนาดนั้น <laughs> ทำไมต้องหลงขนาดนั้นด้วยไม่เข้าใจตัวเองอ่ะขอดู ขอดูหน่อยนะคะว่า อ่าคนรักคนรักของคุณกรกฎ คนรักของคุณกรกฎเป็นอย่างไรบ้าง สองไม้กำลังคิดถึงใครอยู่จ้า <laughs> สามเหรียญ น้อยใจใครอยู่ <laughs> Queen of Pentacles เครียดด้วยจิตตกนอนไม่หลับ <laughs> ลุกขึ้นมากลางดึกกลางดื่น <laughs> ฝันเห็นเขาด้วยมั้งประมาณนั้น <laughs> นะคะเจ็ดไม้เก้าดาบและเจ็ดไม้อ่ะขอดูซิว่า อดีตที่ผ่านมาระหว่างคุณกรกฎและคนรักเป็นอย่างไรกันบ้าง The Chariot มีการเดินทางไปหากันมาหรือเปล่าเนี่ย ความรักของคุณสองคนอยู่ไกลกัน ก่อนหน้านี้ก็มีความสุขดี <laughs> แต่พอมีเรื่องราวของงานเรื่องราวของปัญหานะคะ จึงทำให้คุณสองคนห่างออก safe zone ใคร safe zone มันได้นะอ่ะทีนี้คุณกรกฎ ช่วงนี้คุณกรกฎอาจจะเป็นเรื่องราวของการที่เอ่อเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าแยกตัวออกมาอยู่ในมุมของใครของมัน ถ้าคนละบ้านคนละหลังก็แยกกันอยู่แต่ถ้าหลังเดียวกันก็ห้องใครห้องมันก็ได้นะ <laughs> นะคะก็ เป็นความรักที่ถูกแบ่งปัน คุณกรกฎอาจจะถูกแบ่งปันความรักหรือการให้ความรักไม่เท่าเทียมกันก็ได้นะคะคนหนึงให้มากคนหนึงให้น้อยไม่ได้ใส่ใจกันขนาดนั้นเหมือนกับคุณกรกฎอาจจะเป็นคนที่อาจจะให้ความรัก เขาเต็มที่แต่คุณกรกฎเองอาจจะไม่ได้กลับมาเท่าที่สมควรที่จะต้องได้นะคะอาจจะมีการทำงานกรกฎอาจจะทำงานเยอะนะคะจนไม่ค่อยได้ใส่ใจดูแลคนรักหรือการใส่ใจดูแลคนรักก็ใส่ใจเต็มที่ในมุมของคุณกรกฎแต่คนรักอาจจะมองว่ามันไม่มากพอก็ได้นะคะจึงทำให้เขามีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจทีนี้ฝั่งคนรักของคุณกรกฎช่วงนี้อาจจะมีการ ส่องโซเชียลเยอะก็ได้นะ มีการส่องโซเชียลส่องดูและส่องดู <laughs> เฝ้าดูเฝ้ามองเรื่องราวอะไรสักอย่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เกิดความน้อยอกน้อยใจในใจของตัวเอง บางทีก็เครียดนะคะ เครียดนอนไม่หลับกาเขาเรียกว่าเป็นการแบบนอนไม่หลับกลางคืนลุกขึ้นมาก็มานั่งคิดถึงเรื่องราวที่เป็นประเด็นอยู่ แล้วก็เอาไปฝันนะคะ เอาไปฝันฝันเองแล้วก็วิตกเองนะคะ พยายามที่จะทำให้ตัวเองอยู่ได้ด้วยความเข้มแข็งไม่คิดมาก แต่สุดท้ายคนรักของคุณก็คิดมากอยู่ดี อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะไปเจออะไรสักอย่างในโซเชียลที่ทำให้เขารู้สึกกังวลในเรื่องราวของคุณกรกฎก็ได้ หรือคุณกรกฎเองเป็นฝ่ายที่จะไปซีเรียสหรือเครียดแทนที่จะเป็นเขา เพราะว่าไพ่สลับกันได้นะคะ อาจจะไปเจออะไรในอย่างในในโซเชียล อาจจะไปเจออะไรเรื่องราวอะไรที่รู้สึกว่าเอ๊ะนะคะ พอเอ๊ะปุ๊บมันก็เกิดความรู้สึกระระแวงสงสัยกังวลนะคะ กับเรื่องราวที่เราเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เกิดขึ้นนะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะไปหากันมีการเดินทางพากันไปเที่ยวก็ได้นะ หรือไปหากันมาไปเจอกันมา คุณอาจจะเป็นความรักที่อยู่ไกลกันอยู่ไกลกันคนละฟากฝั่งนะคะ บางคนก็คนละอำเภอคนละเขตคนละจังหวัดนะคะ บางคนไกลถึงข้ามประเทศกันก็เลย ทีเดียวก็ได้ ความรักไม่ได้อยู่ใกล้กัน หรือคุณสองคนบ้านหลังเดียวกัน แต่แลดูไม่ค่อยได้ใส่ใจ ไม่ค่อยดูแลกันเท่าไหร่อาจจะต่างฝ่ายต่างทำงานที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็ได้นะคะ เป็นแบบนั้น แต่คุณในอดีตที่ผ่านมาคุณก็มีความสุขดีนะคะ ทุกอย่างเติมเต็มดี แต่ด้วยความที่ว่าเรื่องราวมันมีการจับผิดจับได้จับโป๊ะอะไรสักอย่าง จึงทำให้มันมีความรู้สึกเอ่อเหมือนกับน้อยใจกันนะคะ แล้วก็ safe zone ใคร safe zone มันในเรื่องราวตรงนั้นที่ผ่านมานะคะอาทีนี้ขอดูคุณกรกฎซิว่า ถ้าคุณกรกฎพูดได้บอกได้นะ คุณจะบอกคนรักของคุณว่าอะไร เฉพาะคนที่มีประเด็นนะคะ ถ้าคนไหนไม่มีประเด็นก็ถือซะว่าฟังนิทานจากอาจารย์ก็แล้วกันเนาะ อ่ะขอดูสิ ละครเรื่องสั้น <laughs> เรื่องสั้นเป็นตอนๆก็ว่ากันไป ขอดูหน่อย ถ้ากรกฎพูดได้บอกได้ The Tower มาเลยเหรอ ห้าดาบ โอ้ย King of Cup อืม พิจารณาก่อนใจเย็น ใจเย็น หกดาบและก็สี่เหรียญ คุณกรกฎบอกได้จะบอกว่า เฮ้ย ถ้าแบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันมันไม่มีความสุขอะ หรือว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันต้องมาคอยระแวงแคลงใจ คอยต้องมา เอาชนะกันหรือต้องมาแบบว่าเฮ้ยบางทีพูดไปต้องมีการเอองั้นก็เอาเอาที่สบายใจเลยอะไรเงี้ยถ้าจะขนาดนั้นบางทีมันก็ อยู่กันไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าอยู่กันแบบไม่สบายใจหรือไม่เชื่อใจกันน่ะเลิกก็ได้นะถ้าคุณอยู่แล้วคุณรู้สึกอึดอัดเธอก็เลิกจากฉันก็ได้นะหรือถ้าเธออยากมีใหม่อ่ะหรือเธอมีรู้สึกว่ามีคนใหม่ที่รู้สึกว่าดีกว่าฉันแล้วฉันไม่ดีเท่ากับคนนั้นนะคุณจะไปจากฉันฉันก็ไม่ว่าบอกกันตรงๆคุยกันตรงๆได้แต่ถามว่าฉันรักคุณไหมยอมรับว่ารักคุณมาก เอ่อคุณคือคนที่อยู่ในใจที่ฉันกอดคุณไว้อยู่เสมอ เราก็คิดว่าคุณคือคนที่ อาจะเดินข้ามฝั่งไปด้วยกันเราจะพยายามทำทุกอย่าง ไปด้วยกันจนถึงวันสิ้นสุดลมหายใจเหมือนกับว่า ประคองกันไปเรื่อยๆเป็นครอบครัวเป็นชีวิตคู่ดูแลกันและกันยันแก่เฒ่านั่นแหละนะคะแต่ถ้าหากว่าณเวลานี้วันนี้คุณรู้สึกว่าอยู่กับฉันแล้วมันไม่มีความสุข การอยู่ด้วยกันมันต้องมาเอาชนะกันอยู่เสมอถ้ามันไม่ไหวก็ก็บอกก็ได้นะประมาณนั้นนะคะแต่กรกฎก็ยืนยืนยันว่ายังรักคุณแล้วต้องการคุณอยู่นั่นแหละนะคะอ่ะคุณคุณคุณคนรักของคุณกรกฎนะมาทีนี้พูดได้บอกได้นะถ้าคุณคนรักของคุณกรกฎพูดได้บอกได้คุณจะตอบโต้แย้งคุณกรกฎว่าอย่างไร ถ้าพูดได้บอกได้จะบอกว่าอะไร สิบถ้วยเราคือครอบครัว กว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างมาด้วยกันยากมากแต่เพราะเรื่องราวความรักสามเศร้าไอ้สามเศร้าเนี่ย ใครก็ไม่รู้ <laughs> เข้ามาเข้ามายุ่งกับชีวิตของเราครอบครัวของเราฉันไม่ได้ชอบในเรื่องราวตรงนี้เลยนะคะแล้วทำไม เธอ อ่าถึงต้องทำอะไรที่แบบวนไปวนกลับในเรื่องราวตรงนั้นอยู่เสมอก็แลดูว่าเหมือนจะจบไปแล้วแต่ทำไมยังยังไม่จบนะคะประมาณนั้นคือกรกฎหมายความว่าถ้าหากว่า ตัวของคุณกรกฎพูดได้บอกได้เนาะเมื่อกี้บอกว่าถ้าอยู่ไม่ไหวก็คือจบแต่ทีนี้กรกฎก็พูดทำนองว่าถ้าหากว่า ฉันบอกว่าฉันจบจากทางนู้นแล้วเนี่ยคุณยังไม่เชื่อใจฉันอีกหรอเนี่ยนะคะก็คือความหมายแล้วคนรักของคุณกรกฎก็บอกว่า ก็บอกว่าคือถ้าจบแล้วจริงๆอ่ะทำไมยังวนอยู่นะคะนั่นแหละคือความหมายของคนรักของคุณกรกฎว่าถ้าจบแล้วทำไมยังวนอยู่เออฉันฉันก็พยายามที่จะประคองครอบครัวทุกอย่างมันกว่ามาจะถึงวันนี้ได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ทำไมต้องมีเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นถึงแม้คุณจะบอกไม่มีหรือว่าจบแล้วก็ช่างแต่ฉันก็ยังไม่เชื่อใจนะคะประมาณนั้นอันนี้ไพ่สลับกันได้นะอย่าลืมว่าสลับกันได้ไพ่มันเป็นไพ่โดยรวมแล้วมันไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นของใครถ้าใครต้องการดูให้ชัดเจนก็ให้แอดไลน์ส่วนตัวหาอาจารย์นะดูดวงส่วนตัวไปเลยดีกว่านะคะอันนี้ขอดูอนาคตของคุณทั้งคู่หน่อยสิว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไร อนาคตอนาคตของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไร The Devil ห้าไม้ Knight เอ้ย King of Swords The Empress The Fool คุณสองคนอาจจะเป็นคู่กัน อาจจะเป็นคู่กัน <laughs> เป็นคู่ที่คนละฝาคนละแฝดแฝดคนละฝานะคะเป็นคู่กันแต่คนนึงก็เป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลครอบครัวดีดีแต่คนนึงก็เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงนะคะคดาอย่าไม่ได้อย่ารบศักดิ์ศรีฉันไม่ได้ไม่ได้นะคะแต่คนสองคนทิ้งกันไม่ได้หรอกอาจารย์ว่ามันยังมีความติดห่วงติดห่วงห่วงใยกันหึงหวงกันหรือปรารถนากันอยู่เลยแต่ด้วยความที่เราคุณสองคนทะเลาะกันทะเลาะเรื่องอะไรทะเลาะเรื่องนี้แหละเรื่องความหึงหวงเรื่องความไม่พอใจกันด้วยเรื่องความเป็นอิสระเหลือเกินอะไรตรงนี้ด้วยนะคะจึงทำให้คุณสองคนต้องมาทะเลาะกันฉะนั้นอาจารย์มองว่าคุณสองคนอ่ะอาจจะพักเบรกนะคะพักเบรกกันสักพักแล้วก็หาเวลาว่างไปเที่ยว ไปทำอะไรร่วมกันบ้างเพื่อเราสองคนจะได้มีเวลานะคะพูดคุยกันเจรจาเรื่องราวใดๆที่มันเป็นประเด็นเป็นปัญหากันนะคะเคลียร์กันหน่อยในเรื่องราวตรงนั้นอันนี้คือเรื่องราวของคุณกรกฎและคุณรักเนาะช่วงนี้เวลานี้ประมาณนี้นะคะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์หาอาจารย์ได้นะที่เบอร์โทรไลน์ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้าค่ะ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แอดไลน์เบอร์โทรมานะคะแล้วก็ อ่าถ้าแอดไลน์เบอร์โทรไม่ติดก็แอด ไอ ดี ไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์เดี๋ยวทิ้งไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอให้อีกทีนึงแล้วก็ขอบคุณนะคะเอ้ยไม่ใช่สิอย่าเพิ่งขอบคุณจะรีบขอบคุณไปไหน ค่าครูดูดวงนะคะโปรโมชั่นกลางวัน แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่าครูสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะอ่ามีเวลาสี่สิบห้านาทีในการดูดวงแล้วก็ โทรคุยทางไลน์ไม่ได้เปิด video call นะคะ อ่าส่วนกลางคืนตั้งแต่สิบเอ็ดอ่าสิบแปด สิบแปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะค่าครูไม่ได้มีโปรโมชั่นเนาะเป็นค่าครูปกติห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสะดวกช่วงไหนนะคะว่างช่วงไหนก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะก็ดูดวงส่วนตัวกันได้ใครต้องการให้คนรักกลับมาก็ทักหาอาจารย์ได้อาจารย์มีวิธีช่วยนะคะแต่ทุกคนต้องขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคู่ด้วยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในช่องนะคะขอบคุณมากๆจากใจเลยไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ